สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา TrasherBangkok ข่าววันนี้เรามา react
วาเลนติโน
The Narrative
Valentino Creative
The New
New Menswear Campaign
New Menswear Campaign
เออ
งงซึ่งเป็น
เป็นพี่ก้าเป็นของเป็นพี่
SUGA
SUGA BTS เล่น
ตอนแรกคิดว่า อันเนี้ยไม่วาเลนติโนไม่ได้เข้าเรา
เออเออเออ
พี่
ซื้อเหรอ
โอ้ยเข้าได้นะไม่ว่า
แต่เราเดี๋ยวเราจะ
โอ้โ
กัน
เข้าแต่เราอยากเข้า
ห
เข้าวาเลนติโนเองไม่เป็นไร
เออ
เออ
คือมันมันเป็นวิดีโอแฟชั่นนั่นแหละที่อยาก
ใช่ใช่ใช่
react เพราะว่าคิดถึง
ใช่
มันเป็นแคมเปญใหม่ของนี่ไง
เพราะว่าหล่อ อืม
มันจะแบบ
menswear ของ
ใช่
อ่าอืม
ของเสื้อผ้า
รี react เพราะ
เสื้อผ้าบุรุษ
react เพราะคิดถึง react เพราะหล่อ
ใช่เห็นรูปแล้วว่าหล่อ
อ่า ทุกคนชอบพี่ก้
เพราะว่าชอ
มาก
าอืม
บ เพราะว่ารัก
ถูกต้อง
เพราะว่าทุกอย่าง
อืม
หล่อมากอ่ะ
อืม
อืมเห็นรูปแล้วสะดุ้งอ่ะอันเนี้ย
เออ
เออ ก็เลยแบบเว้ย
จริง
save เอาไว้แล้วอ่ะ
แล้วเห็นแบบมันแบบมีให้ขึ้นว่าเป็น premiere ตอนหกโมงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเออเออ
อือฮึ
react ดีกว่า มันดูน่าจะมีแค่สามสิบสี่วินาที แต่อาจจะเป็นสามสิบสี่วินาทีที่
ที่มีคุณค่า
สูงคุณค่า
ทรงคุณค่าในแง่จิตใจ
อืม
บุญใหญ่
บุญใหญ่อีกแล้ว
ต้อง มัน
เออ บุญใหญ่
เออ
หรือเปล่าเออ
เออเออ chapter นี้ โอ
เนาะ
บุญใหญ่
เค
ดูดิ
ทำไม
ดีม
เขาใส่
ยัง
าก
ขาสั้นอ่ะมันเป็นคอลเลก
ไม่ได้
เอา
ชันที่แบบในรูปอ่ะมันเป็นขาสั้นอ่ะแล้วแบบโห
มันเปลี่ยน season เหรอ
เลิศว่ะ
เออ น่าจะเข้าน่าจะเข้าใกล้แบบช่วงที่ต้องต้องทำเสื้อผ้าซัม spring summer มาแล้วหรือเปล่าอะไร
อ่า
อ้าว
อย่างนี้ อืม
มันเป็นไรก็เป็นเรื่องของแฟชั่นไป
ใช่ไปแต่เราจะดู
อืมเราด
ดูผูู้ชาย
เราดู brand am เอง
SUGA มินยุนกิ
มินยูกิเป็นทั้ง brand am face off อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเออ
เออใช่ใช่ใช่
ไม่เป็นไร
มาดู
ตำแหน่งเยอะ
ให้หายคิดถึงกัน
ไปค่ะ
โอ้ย โอ้ย
แว่น
โอ
โอ
โอ้
้
้
โอ้
โอ้ตายโอ้โหเชี่ยขนลุก
แหล่งข่าวชูวิต้า
อุ้ย
ว่ะ
โอ้
เชี่ยแต่งแต่งแต่ง
เชี่ยขนลุกขนลุก
อุ้ย
แต่ง
โอ
เท่มากเลย้อ่ะ
โห
เชี่ยขนลุก
หูดีมากเลยอ่ะ
อื
เธอ
ม
มึงขนลุก
ลุคนี้คือ
ตาจะไหลแล้วเนี่ย
เชี่ยเนี่ยอัน
เหมาะเขามากเลย
ว้าวโอ้ตาย
ทำได้ดีมากเลยอ่ะ
โห
อ๋อเดี๋ยวมันจะมีเพื่อนเขาด้วยนี่
มาใหญ่
คนนั้นน่ะ
โอ้
อุ้ยลุคนี้ดีมาก
ที่โปรดิวเหรอ
เออ
หรอ ไม่มี
ไม่มีหรอ
พี่ยุนกิตอนนี้หล่อมากเลยอ่ะ
ไม่มี กำลังมาดู
หล่อจริงว่ะ
อยากดูอีก
อุ้ยหล่อ
โอ้
อ่ะให้เขาให้เขาทำมาสามชั่วโมงได้ไหมอ่ะ
มาก
รูป
กอดีกอซ้ำไป
เอาลูกไปเลย
ไม่ใช่
ขอดูอีกทีนะ
ได้
ดู
เออ
ได้ได้ดู
ดิ
เออเออ
เลยดูเลย
แก ผู้ชายอายุสามสิบมัน
เนาะวิเนี่ยลุคเนี้ยหล่อมาก
จริงอันนี้ดีมากเลยอะ
อืม menswear เนาะ
เฉพาะมาก
อืมดีมากเลยอ่ะ character ด้วยอ่ะ
ที่ดาราปะ
ใช่
โอ้ตาย
ดาราจริง
นี่ไง
อ๋อเห
อ๋อแล้ว
ใช่
รอ
เพื่อนเขาเหรอ
หรอ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใครบอกอ่ะนั่นดิ
อ้าว ไม่
ใครบอกเธอ
อ้าว
ว่าตายหล่อว่ะ
หล่อมาก
โหเก่งขาสั้นสุดเก่งขาสั้นน่ะน้องโบท
หล่อมาก เนาะได้มากหล่อมาก
ผมอ่ะ
เออ
ลุคนี้วาเลนติโน เลิศมาก
เลิศมาก
ทำถึงนะคะวาเลนติโน มันมีรูปมันมีรูปอันเนี้ยที่แบบ ไม่รู้จะมีวิดีโออันนี้อีกหรือเปล่าอ่ะ
โห
อ๋อ
เซตเนี้ยรูปเนี้ย
อืม
เออใช่เซตที่
รูปเนี้ยรูปเนี้ยรูปเนี้ย
เออ
อ๋อเดี๋ยวจะต้องมีเซต
แล้ว
รูปเนี้ยหล่อมากเลยอ่ะ
หนึ่ง
อยากเห็นอ่ะ
โอ้
ทำไงดีอ่ะเขาจะมีอีกปะวะหล่อมากเลยนะ
เออ น่าจะต้องออกมาอีกนะ
เขามีอะไรยาวๆทำไมวีดีโอแฟชั่นชอบทำสั้นๆน่ะ
เขา เอา
กันนิดหน่อยขายเสื้อผ้าเอออยาก
เขาแค่เดินขายเสื้อผ้าเอง
เราอยากเห็น
เดี๋ยวอยากต้องดูแฟชั่นโชว์
นี่เห็นที่มีพี่นุ้ยที่พี่นุ้ยแชร์ปะที่มีรูปว่าเขาอยู่ที่มิลานกับอิฝรั่งเศส
ใช่เหมือนแบบอยู่ใน Windows Display อ่ะ แล้วข้างหลังเขาเปิดเป็นวิดีโออ่ะ ใช่
อืม
อุ้ยตอนผมยาว
อันนี้ปะวะ
เมื่อวานนี้เลย
ด้วย
อืม
บอกพี่นุ้ยให้พี่นุ้ยบินไป
นะ
อ๋อมัน
อืม
มัน
ไปไหน
อิตาลี
ทำไมอ่ะ
อยากเห็นของจริง
ไป
มันใกล้มิลาน fashion week แล้วด้วยนี่นา
ที่วินโด ว์ หล่อมาก
เธอ
ใช่ใช่มี
มันหล่อ
ใช่ไหม
อยู่ที่น้องน้องคาริน่าไป
มากอันนี้ปะวะเอออันนี้แหละอันนี้แหละ
เออใช่ใช่ใช่มันใกล้ใกล้
อุกจ่าก็ไป
เออเออเออก็มีลุคเซตนี้ออกมา
เนี่ยอันนี้ก็ไม่เห็นมีเป็นวิดีโอเห็นปะ
ก็เขาก็ต้องมีทั้งเป็น ad ไงเขาก็ต้องมีหลากหลายอย่างไง
อุ้ยอันนี้ก็ตายเลยนะเนี่ย ว่าเขามีหลาย
เออ
ฉันอยากเห็นนะ
คลิปแต่เรารีบไปหน่อย
Please Mister Valentino
เธออันนี้มันแบบ
Give me more วิดีโอคลิป
พี่ก้าเขาหล่อมากเลยอ่ะเขาควรจะทำวิดีโอยาวๆเนาะ
อืม อีกเพิ่มอีกแบบหรือว่าเขาจะเขาซอยซอยแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบปล่อยแบบเวอร์ชันยาวออกมาอีกรอบ
โหดูดิหล่อ
นี่มีอีกนี่ว่าเป็นลุคสูทน่ะเดี๋ยวน่าจะมีเป็น
หนึ่งหรือเปล่า เออ
เนาะมันมีชุดอื่นอะ
เชิ้ตมีอะไรอีกนะ
อืม
นี่แม่งยุคยุค
เป็นคอนเซปต์ป่ะแม่เนี้ยแบบเป็นแบบท่านประธงท่านประธาน
น่าจะใช่
เป็น
หรอ
ไอดอลนั่นแหละมี
ไอเซเลบอะ
เออ
เธอมันเป็นยุคทองของมินยุนกิเขาเลยอะตอนนี้เขาดีเดย์เขาก็แบบหล่ออย่างเงี้ย
อืม
เอออย่างเงี้ยเลยอะ
ทำไงดีอ่ะ
อยากเจอเขาอีกอะ
เรา
เราเจอเขาตัวจริงว่ะเราจะร้องไห้
งงว่ะ จริง
เออว่ะเออ
แล้วแบบลืมไปแล้วเลยอะว่ามัน
เขาหล่อมากเลยอ่ะตอนในรถอ่ะทำไง
เกิดขึ้นจริงอะ
เฮ้ยหล่อมากเลยอะผมนะ
ดีอ่ะ
ลุคในรถอะคือเข้ากับเขามากคือแบบเป็น
ฉันชอบในรถมากเลยอะฉันชอบในรถมาก
เนาะ
เนาะ
เป็น feel แบบมาเฟียนิดๆ
อยากนั่งข้างเขา
เราแบบน้ำตาจะไหลน้ำตามัน
เออ
เดี๋ยวก็เราไปตัดต่อดิก็คือแผ่นกล้องมาคือเรา
คลออะ
เรา
หรอ
นั่ง
หรอ
ไปถ่าย
อุ้ย
อยู่อย่างเงี้ย
กล้องมันไม่แพนอ่ะดิ
พี่นุ้ยใส่เสื้อสีเดียวกับ
SUGA เนาะจริง
พี่นี่ไปซื้อชุด
สีขาวเอง
ไปซื้อชุด womenwear
ไม่
มันไม่ใช่แค่ขาว
วาเลนติโนดิมีปะ
มันเป็นสี
เออ
เอ
ครีม
อ
Please Mister Valentino we need more clip of Min Yoongi หล่อมากเลยอ่ะ
เออ
มันเป็นตั้งแต่ตอนตอนนั้นที่แบบจำได้ป่ะที่ sound check ของ SUGA ที่เขาใส่สูทอะ
อ่าฮะ
เออ
คลิป sound check ใส่สูทใส่แว่นดำอะ
มันก็หล่อมาก
ตอนนั้นแบบหล่อแบบ
เครียดว่ะพี่ก้าใส่สูทอ่ะ
เลยเนาะ พี่ก้าวอยู่กับวาเลนติโน่ก็ถูกต้อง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 มาก
แตนอะ
เครียดว่ะ
เลยอะ
นี่น่าจะเป็นคอลเลกชันขาสั้นหมดเลยแน่เลย
เออก็งงนะทำไมวาเลนติโนเลือกพี่ก้าเนาะมัน
น่าจะใช่
แล้วก็ใส่ลง
ก็แบบ
เนาะ
มาแล้วก็
อืม
มันน่าจะแบบ
อืม
อืม
โตขึ้นนิดนึงป่ะ มีความโตขึ้นนิดนึง แล้วเสื้อผ้าก็แบบเป็นแบบ
อืม
ชายๆแบบเนี้ย
เนาะ
แล้ววันนี้ก็มีปล่อยรูปมาอีกที่เป็นจิมินหน้าปกบาซา
มันเหมือนแบบช่วง
อ่า
เออ อยู่ๆก็โบมโบม
อ่าบางทันไป
แฟชั่นมาก
โบมโบมโบมของ
แฟชั่น
อืม
แท้ก็
ช่วง
ใช่
มี
แฟชั่นมา
ไปช่วงช่วงเออเป็น period แฟชั่น
ช่วงอาจจะ
แล้ว
เออ
fashion week อะไรอย่างงี้หรือเปล่าเนี่ย
ของ
ของ
อืม
แท้ก็มี
แท้เป็นบาซาเกาหลี
อือฮึ
ของจีนเป็นบาซาญี่ปุ่น
ของจิมินเป็น
อืม
เออ อันเนี้ยเราทำกันบ้านไง
เออ
อืม
แล้วก็มีปากกาพี่ก้ามาเป็นอ่าวาเลนติโน
พี่กาอืม
หล่อวะ
ยา
เป็น New Menswear
เก๋
จริงๆมันเป็นมันเป็นช่วงที่แบบจะ fashion week อะไรอย่างงี้ด้วยแหละเขาก็เลยแบบว่าเป็น
เออ
น่าจะปล่อยมาก่อน
ต้องมีชิ้นงงชิ้นงานออกมาอะไรอย่างนี้เราอาจจะได้เห็นไอดอลไป
ใช่ปล่อยของมา ใช่
ตาม
ใช่ไปตามงาน
แฟชั่นวีค
งาน
fashion week ต่างอืม
เอ่อต่าง
เออ จริง
เชื่อแบบพอพูด
อืม
จริงจริง
ถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะ สมมติเราอยากเราจะแบบมีแผนไปยุโรปหนึ่งครั้งสมมตินะ
ตรงนี้จะเห็น อ่ะฮะ
เราควรจะไปช่วงที่เขาแบบ มีอะไรอย่างเงี้ยป่ะเพื่อที่เราจะได้เจอไอดอล
ก็จะเป็น feel high season ประมาณหนึ่งของเขาป่ะเออ
อ๋อเหรออ้าว
ไม่มันจะมีปารีสมันจะ
ถ้า
ดักก่อน
มีช่วงที่แบบปารีส fashion week ที่จะแบบหลายๆแบรนด์เหมือนตอนนั้นอะ
ก็เป็นไปได้
อืม
ตอนนี้ที่จำได้ที่พี่โฮปไปกับจี
เออใช
เออ
มินไปที่พี่โฮปไป่ดูสามโชว์ติด
เป็นไปได้
นั่นน่ะแล้ว
เออ
อาร์ เอ็ม ก็ไปที่ไหนก็ไม่รู้
เชื่อว่าก็มีคนวางแผนเพื่อที่จะไป fashion week เพื่อจะไปเจ่อไอดอลอย่างเงี้ยหรือแบบ
ใช
เออแบบ
ดาราที่ชอบอย่างเงี้ยเหมือนกันอืม
เนาะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเวในการ
น่าสนใจว่ะ
เพราะ
อืม
เจอไอดอล
ว่าเขาก็จะมีตรงแบบ
แล้วก็นอกจากจะมีแบบดาราฮอลลีวูดต่างๆ
ข้อให้ คนมารออ่ะ
มันจะมีทางให้คน
ด้วย
เออ
ใช่ใช่ใช
รอตอนก็ตอนที่แบบ
อ่าแล้ว
่
ซีรีนไง
ก็งานประกาศรางวงรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
ตอนซีรีนที่มีน้องลิสไปด้วยอ่ะ
เอออะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
คนไปรอเต็ม
เออใช่ตอน
เออ
เลยอ่ะ
ซีลีนก็มีลิสโบกอมแทตอนนั้นอืม
คนเยอะมา
เออ
ใช่เออก็เป็นมันก็เป็นวาระประมาณหนึ่งแหละที่
ก
เนาะ
อืม
อืมเป็นช่วง
เพราะว่าแฟจริงๆว่าเกาหลี fashion week ก็ไม่ได้เยอะเท่าเดี๋ยวนี้ไอดอลบินไปที่นู่นที่
เออ
ปาร้องปารีสมีลง
แบบฝั่งยุโรปมากกว่า
ใช่
มิลานไง
เราจะเห็นเออ
เขาเชิญไป
อืม
ไอดอลเคป๊อปไปตามแบบปารีส
อืม
fashion week มิลาน fashion week อะไรอย่างเงี้ยนิวยอร์ก
แล้วก็จะได้
fashion week
เหมือนตอน
ลุคแบบ
เนาะ
ขนลุก
เออลุคแบบ
อ่
ลงมา
ลุคแฟชั่นมันจัดแล้วเสื้อผ้าหน้าผมมันเต็มมันจะเป็นอีกแบบ
า
มันจะหล่ออีกแบบหล่อ
แบบหนึ่ง
อืม
แฟชั่น
ใช่
รอแบบจึ้งอ่ะ
อืม
อืม
คือจริงๆแบบสมมติว่าแบบเราอยากจะไปเที่ยวฝรั่งเศสแล้วแบบช่วงนั้นมี
เออ
มัน week พอดี
fashion week ก็บวกบวกเป็นหนึ่งในโปรแกรมก็ได้อย่างงี้
จริง
เออ
ไปดู fashion week เหรอ
ฮะ
ดูไอดอล
เรือดำโอเค
โอเค
อ่า
หล่อมากค่
ได้
คิดหายคิดถึงนิดนึง
ะ
นิดนึงใช่เออเขาวางตารางงานให้เราแบบว่าเหมือนเขายังอยู่นอกกรมปกติเลยเนาะเป็น
หายคิดถึงนะ
อืม
เออ
ก็ยังมีให้เห็น
เขาบอกไงว่าเขาจะผลิตชิ้นงานออกมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
จริง
ดูไม่หวั่นไม่ไหวหรอก
อืม จริง
รอของคนอื่นนะ
ใช่อืม
อืม
แต่ละ
โอเค
โอเคใครดูแล้วเป็นไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางที่ Trasher มีแล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Trasher ที วี ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ